สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ศุภชัยแจง ป้ายอนุทินมอบไฟเซอร์ มีจริง แต่ไม่ได้ใช้ ซัดฝ่ายการเมืองบางกลุ่มเล่นการเมืองสกปรก คืบปมดราม่าเรื่องป้ายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มอบวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งปรากฏในโลกออนไลน์ โดยต่อมามีการวิจารณ์ถึงตัวรัฐมนตรีอย่างมาก ก่อนจะมีการเปิดเผยว่าป้ายดังกล่าวไม่เคยมีอยู่ในงาน และรัฐมนตรีไม่ทราบเรื่องป้ายที่กำลังเป็นประเด็น ล่าสุดนายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย และนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย โพสต์ Facebook ส่วนตัวถึงปมดราม่านี้ ว่ามีชีวิตได้เพียงเพราะได้ด่าผู้อื่น ประเด็นดราม่าเรื่องป้ายรัฐมนตรีมอบไฟเซอร์เมื่ออ่านข้อมูลครบถ้วนก็ไม่มีอะไรมากกว่าการเล่นการเมืองสกปรกของพวกขี้แพ้ซ้ำซากที่จับเอาทุกประเด็นมาโจมตีรัฐบาล โดยไม่สนใจข้อเท็จจริง หวังเพียงแค่สร้างเรื่องดราม่าให้เป็นกระแส ได้สนุกสนานครื้นเครงแล้วก็จบไป อันที่จริงเรื่องของเรื่องก็เป็นแค่ความหวังดีของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงาน ที่ต้องการให้เกียรติรัฐมนตรีมามอบวัคซีนแล้วก็ทำป้าย ซึ่งมูลค่าป้ายที่ทำก็ไม่เกิน 50 บาทแน่นอน แต่ที่สุดแล้วป้ายนั้นก็เอาลงใช้ไม่ได้ เพราะทางฝ่ายสถานที่เห็นว่าไม่เหมาะสม ในงานก็ไม่มีป้ายนั้นปรากฏอยู่ ตอนรัฐมนตรีมาถึง ก็ไม่มีการขึ้นป้ายที่ว่าเรื่องมีแค่นี้ เปรียบเทียบเหมือนเราทำงานมาเสนอหัวหน้า หัวหน้าไม่เอาก็ตัดออกจบ แต่สำหรับฝ่ายการเมืองสายปลุกปั่นสังคม พอเห็นภาพนี้ก็เอามาแต่งเรื่องราวใหม่ บิดเบือน สร้างความเข้าใจผิดแก่สังคม เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏ คนกลุ่มเดิมก็หาเรื่องใหม่มาด่าต่อเรื่อยๆ นี่คือการเมืองน้ำเน่าสกปรก ยกตัวอย่างเช่น การที่คนของฝ่ายปลุกปั่นไปเคลมว่าตัวเอง มีส่วนในการนำไฟเซอร์จากสหรัฐเข้ามา พอทางการสหรัฐแถลงว่าไม่จริง พวกเขาก็เงียบยิ้มแห่ๆแล้วก็จากไป ต่อมาพวกเขาบอกว่าจะหาไฟเซอร์เข้ามาในเดือนกรกฎาคม พูดจนหุ้นในกลุ่มของพวกเขาพุ่งเอาพุ่งเอา แต่เมื่อทำไม่ได้พวกเขาก็เงียบยิ้มแห่ๆแล้วก็จากไป จากนั้นเมื่อตำรวจที่มีหน้าที่รับผู้ป่วยได้ฉีดวัคซีนเข็ม 3 พวกเขาตั้งหน้าตั้งตาด่า แต่เมื่ออาสาในกลุ่มพวกเขาได้รับ พวกเขาก็เงียบ ยิ้มแห่ๆแล้วก็จากไป มีกี่เรื่องแล้วที่คนกลุ่มนี้เอาแต่วิจารณ์โดยไม่สนใจข้อเท็จจริง หลายครั้งการด่าของเขาไปกระทบกับคนทำงาน ไปกระทบกับการทำงาน แต่ถามว่าเขาเคยสำนึกหรือไม่ เขาเชื่อว่าสังคมไทยขับเคลื่อนด้วยการด่า การด่าของพวกเขาช่างมีพลัง การด่าและพลังงานด้านลบนั้นไม่ใช่แรงผลักดัน ให้คนทำงานลงมือทำ เพราะต่อให้ไม่มีแรงด่า เขาก็ต้องทำทุกอย่างไปตามแผนอยู่แล้ว แต่การด่าทอการบิดเบือนทั้งหลาย มันเป็นขุมพลังงานให้กลุ่มการเมืองเลวๆ พรรคการเมืองเลวๆ ได้มีชีวิตต่อไป เท่านั้นเอง เป็นการทำงานการเมืองที่เล่นสกปรกและไร้ค่าสิ้นดี #การเมืองใหม่ที่แสนสกปรก ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ